อยู่ไหนลูกแม่แม่อยู่ไหนแม่ แม่อยู่ไหนอ่ะ ฮะ แม่อยู่ไหนแม่ไม่เชียร์พอเท่าอะไรที่แม่อยู่ไหน แม่อยู่ไหนลูก ให้แม่อยู่ไหน แม่อยู่ไหนอยู่จินครับแม่อยู่ไหนลูก แม่อยู่ไหน ไหนเล่กับตาที่แม่อยู่ไหนป๊อปตึงตึงตุ้ง ป๊อปตึงตึงตุ้งป๊อปป๊อปตึงตึงตุ้ง อะตึงตุ้งป๊อปป๊อปตึงตุ้ง อะตึงตุ้งป๊อปป๊อปตึงตุ้ง อะตึงตุ้งป๊อปป๊อปตึงตุ้ง
นี่ชื่ออะไร
ใครครับ
ชื่ออะไรคะ
ป๊อปป๊อปตึงตุ้ง
นี่ชื่ออะไร
ใครครับ
ชื่ออะไรคะ
ใครครับ
ไหนคนไหนยูจินคะ
ใครครับ
คนยู
อ๋อคนนี้อยู่จีน
ไหนตาไหนพ่อเต้าพ่อเต้า
ไหนพ่อเท่าอยู่ไหนพ่อเท่าอยู่ไหน
พ่อเต้าอยู่ไหน
ไหนพ่อเท่าอยู่ไหนนี่ พ่อเท่าอยู่ไหนเท่าเท่าอยู่ไหนนี่เท่าอยู่ไหน นี่อันนี้พ่อเท่าอยู่นี่นี่ ยียีพ่อเท่านี่พ่อเท่าอยู่ไหน
ไหนยูจินคะยูจินคนไหน
อยู่จีนคนไหน อยู่จีนคนไหนลูกอยู่จีนคนไหน ไหนไหนไหนส่ง mini heart ให้พ่อเท่าทีดิ
ทำ mini heart ก่อน
mini heart ให้พ่อเท่าหน่อย
mini heart
mini heart ให้พ่อเท่าหน่อยเร็ว โอ้ตายแล้ว mini heart ไหนดู mini heart ให้พ่อเท่าโอ้แม่เอ้ยเล็กตาวิทนี่ไหนดู mini heart โอ้ย mini heart เออ บอกลูกไปดู อ๋อมา
ไหนมังกรมังกรไหนมังกรคนไหนมังกร